สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นงานมุกนะคะ ลูกค้างานมุกนะคะ ข้อมือข้อมืออย่างเดียว สี่ร้อยห้าสิบ นะลูกค้า สี่ร้อยห้าสิบ บาท ต่างหูคู่นี้คู่ สองร้อยห้าสิบ ชุดนี้ หกร้อยห้าสิบ ค่ะลูกค้า หกร้อยห้าสิบ นะคะอ่ะอันนี้เป็นคอ อันนี้ สิบหก นิ้วนะลูกค้า สิบหก นิ้ว สิบหก นิ้ว พร้อมต่างหูนะคะ เก้าร้อยห้าสิบ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ข้อมือต่างหูสร้อยคอ อันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ งานแก้เรียบร้อยใช้ตะขออย่างดีนะคะ พอเราจับไม่ดำค่ะแบบนี้ เพราะเขาชุบทอง สิบแปด เค แต่งานบางตัวชุบสีนะคะ ชุบสีจะดำ ถ้าถ้างานอะไรมาชุบสีนี้พี่ปา reject หมดเลยตอนนี้ เพราะว่าใช้ไม่ได้นะ ต้องต้องต้องชุบทองนะคะ ชุบทอง อันนี้เป็นงานชุบทอง สิบแปด เค นะคะ ไม่ว่าจะเป็น stopper หรืออะไรพี่ปาต้องต้องใช้งานชุบทอง เพราะตอนนี้จะทำงานแบบโอเคให้ลูกค้านะ เพราะลูกค้ามีตัวเลือกเยอะ แล้วถ้าโอเคงานเรามีคุณภาพเราก็เป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าเอ่อเลือกเรานะคะที่ลูกค้าเลือกนะคะ แต่ถ้าเราใช้อะไรไม่ดีโน่นนี่นั่นลูกค้าเขาก็ไม่ happy อ่ะเนาะ อันนี้หูอย่างเดียวคิดหูอย่างเดียวคิดที่สองร้อยห้าสิบนะลูกค้า ปกติสามร้อยห้าสิบอันนี้สองร้อยห้าสิบนะคะ ฟรีส่ง แล้วก็อันนี้สวย สิบหก นิ้วนะลูกค้าเนาะ สิบหก นิ้วใครอยากใส่เล็กๆอ่ะ สิบหก นิ้วสวยอ่าถ้าไม่รับต่างหูพี่ปาขายเท่าไหร่ แปดร้อยห้าสิบ พร้อมต่างหู เก้าร้อยห้าสิบ นะจ๊ะ อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ไม่รับหูนะ สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้เราแกะทำเป็นจี้ได้นะ เราจะใส่กับสร้อยทองก็ได้ เราแกะตรงเนี้ยออกนะ เราก็ทำใส่กับสร้อยทองอะไรก็ได้นะคะ โอเค ลูกค้าสนใจพี่ปลาก็ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง แปด นะ ลูกค้าจะไลน์ add ไลน์หรือโทรมานะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าเสมอนะคะ สวัสดีนะคะ